เมื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้หนีออกมาจากการถูกกักขังและทรมานอย่างแสนสาหัส จน สิบห้า ปีต่อมา เธอจึงกลับมาล้างแค้นกับพวกมันที่เคยทำร้าย เพื่อลบฝันร้ายในอดีตที่ยังคอยตามหลอกเธออยู่ในทุกๆวันที่ผ่านมา
สปอยแมน
ขอขอบคุณ แอท ดับเบิลยู ดี จี หนึ่งหกแปด สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสยองขวัญที่มีชื่อว่าฝังแค้นรออาฆาต ซึ่งเป็นหนังมาจากประเทศฝรั่งเศสที่ได้ออกฉายไปเมื่อปี สองพันแปด และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่ลูซี่ สาวน้อยที่กำลังวิ่งหนีตายออกมาจากค่ายที่กักตัวของเธอเอาไว้ ทำให้เธอได้รับการช่วยเหลือจากทางตำรวจและทางการ พร้อมกับส่งตัวเธอไปอยู่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าในทันทีหลังจากนั้น จากการสืบสวนอย่างหนักของทางตำรวจ ทำให้รู้ว่าลูซี่เธอถูกลักพาตัวไปอยู่ในค่ายแห่งนั้นมานานแล้ว แถมเธอก็จำไม่ได้ว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นเป็นใคร หรือมาจากไหน เมื่อแพทย์วินิจฉัย พวกเขาถึงได้รู้ว่าลูซี่เธอไม่ได้ถูกอนาจาร แต่เธอกลับถูกทรมานอย่างแสนสาหัสมาเป็นเวลานานมากกว่า จนทำให้สภาพจิตใจของเธอในตอนนั้น มีแต่ความกลัวและความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป สภาพจิตใจของลูซี่ก็ยังไม่ดีขึ้นมามากนัก เธอกลายเป็นเด็กมีปัญหา และมีอาการหลอนจากฝันร้ายในอดีตของเธออยู่บ่อยๆ มีเพียงแต่แอนนาที่กลายมาเป็นเพื่อนสนิทของลูซี่ และเป็นเพื่อนเพียงคนเดียว ที่ลูซี่ไว้ใจและรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ไกลๆ สิบห้า ปีต่อมา ตัดมาที่ครอบครัวหนึ่ง ที่กำลังนั่งกินอาหารเช้าอยู่กันอย่างพร้อมหน้าแต่ไม่นานพวกเขาก็ต้องถูกขัดจังหวะจากเสียงกดกิ่งที่ดังมาจากหน้าบ้าน และทันทีที่คนเป็นพ่อเดินไปเปิดประตู ความตายก็กลับถูกส่งมอบให้กับพวกเขาทั้งหมดในตอนนั้นทันที และคนที่เข้ามาทำร้ายพวกเขาก็ไม่ใช่ใคร เพราะเธอนั่นคือลูซี่ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันจะดูโหดร้าย แต่เธอแค่เพียงต้องการ ต้องการที่จะลบฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอนเธอมาตลอดเพียงเท่านั้นลูซี่คิดว่าถ้าตัวของเธอตามจัดการคนร้ายที่ทรมานเธอได้ทั้งหมด สาวปริศนาที่คอยตามหลอกหลอนเธอนั้นจะหายไป แต่สุดท้ายแล้วมันก็กลับไม่ใช่ เพราะในตอนนี้มันก็ยังคงตามหลอกหลอนตัวของเธอนั้นอย่างไม่ขาด เสียงกรีดร้องอย่างทรมานของลูซี่ดังออกไปทั่วบ้าน พร้อมกับบาดแผลที่เพิ่มมากขึ้น จากการที่ถูกสาวปริศนาตนนั้นเข้ามาทำร้าย แต่แล้วระหว่างที่ลูซี่กำลังวิ่งหนีมันออกมาจากบ้าน เธอก็กลับชนกับแอนนาที่วิ่งมาหาเธอเข้าอย่างจังแอนนาจึงช่วยกอดเธอเอาไว้ พร้อมกับเรียกสติของลูซี่ให้กลับมา ถึงแม้ว่าเธอจะเจ็บปวด แต่แอนนาก็ไม่เคยห้ามลูซี่ที่ทำแบบนี้เลยสักครั้ง หลังจากที่แอนนาช่วยทำแผลให้ลูซี่เสร็จ ทั้งสองก็ได้พากันอุ้มร่างของทั้งสี่คนเข้ามาไว้ภายในห้องน้ำ ลูซี่ที่มีสีหน้าไม่ค่อยพอใจ เมื่อเห็นแอนนาเริ่มมีท่าทีที่สงสารเหยื่อ เธอจึงกระชากแอนนาให้ดมกลิ่นร่างของคนพวกนั้นที่อยู่ตรงหน้า พร้อมกับบอกว่ายามที่เธอถูกพวกมันทำร้ายในอดีต กลิ่นเหม็นๆเหล่านี้แหละ ที่คะคลุ้งทุกครั้งเวลาที่มันได้เข้ามาทรมานเธอ กลางดึกในคืนนั้นระหว่างที่แอนนากำลังจะลากร่างของทั้งสี่ไปใส่ไว้ในหลุมเธอก็กลับพบว่าผู้เป็นแม่ที่คิดว่าตายไปแล้วกลับลุกฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเธอฟื้นขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องถึงความเจ็บปวดที่ได้รับและดังพอที่จะทำให้ลูซี่ที่หลับอยู่บนชั้นสองของบ้านได้ยินนั่นทำให้ลูซี่ที่ได้ยินแบบนั้นได้วิ่งลงมาหาแอนนาในทันทีแต่แอนนาก็กลับพยายามเบี่ยงประเด็นกับลูซี่เพราะเธอคิดว่านี่อาจจะเป็นโอกาสรอดทางเดียวของคนเป็นแม่ที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาก็ได้แต่แล้วไม่นานลูซี่ก็ต้องเจอกับสาวปริศนาที่ตามหลอกหลอนเธอขึ้นมาอีกครั้งมันไม่รอช้าที่จะพุ่งเข้ามาทำร้ายลูซี่เธออย่างรุนแรงนั่นทำให้ลูซี่ที่เจอแบบนั้นนึกย้อนกลับไปถึงวันนั้นในอดีตวันที่เธอได้หนีออกมาจากพวกมันจนสำเร็จแต่ก่อนออกไปในวันนั้นเธอกลับได้ยินเสียงร้องที่ดังออกมาราวกับว่าต้องการขอร้องให้เธอช่วยลูซี่จึงค่อยๆย่องเข้าไปดูจนเธอได้พบกับสาวน้อยที่ถูกจับมาด้วยอีกคนเธอพยายามส่งสายตาและเสียงร้องให้ลูซี่ช่วยพาเธอออกไปด้วยแต่ลูซี่ที่เห็นแบบนั้นกลับเลือกที่จะหันหลังให้เธอพร้อมกับวิ่งหนีเอาตัวรอดออกไปในตอนนั้นเพียงลำพังในทันทีซึ่งสาวน้อยคนนั้นก็เป็นคนเดียวกับหญิงปริศนาที่คอยตามหลอกหลอนเธออยู่ทุกวันนั่นเอง ตัดกลับมาที่แอนนาที่ได้ใช้โอกาสที่ลูซี่กำลังหวาดกลัวรีบไปพาคนเป็นแม่หนีออกจากบ้านนี้ไปให้พ้นจากตัวของลูซี่แต่ทันใดนั้นลูซี่ก็กลับพุ่งตัวไปผลักแอนนาจนล้มลงไปพร้อมกับเข้าจัดการกับคนเป็นแม่นั้นด้วยความโกรธแค้นนั่นทำให้ลูซี่ที่เห็นแบบนั้นเริ่มขาดสติขึ้นมาอีกครั้งแถมยังไล่ทุบข้าวของในบ้านทิ้งเหมือนต้องการจะระบายความโกรธแต่แล้วไม่นานลูซี่เธอก็กลับพูดขึ้นมาว่าพวกมันมาแล้วและภาพที่ลูซี่เห็นก็คือหญิงปริศนาที่พุ่งเข้ามาทำร้ายเธออย่างไม่รอช้าต่างจากแอนนาที่เห็นว่าเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมานั้นคือลูซี่เธอทำร้ายตัวเองบาดแผลในจิตใจที่ลูซี่เธอสร้างขึ้นมามันกลับมาทำร้ายตัวเธอเสมอราวกับเป็นเครื่องที่คอยเตือนใจที่ทำให้เธอนั้นไม่ลืมเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นและเหมือนตอนนี้ลูซี่ก็ไม่หลงเหลือสติที่จะประคองตัวเองได้อีกแล้วเธอจึงเลือกทำร้ายตัวเองเพื่อที่จะจบเรื่องทุกอย่างนั่นทำให้แอนนาที่เห็นแบบนั้นได้แต่กรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจเพราะเธอไม่สามารถช่วยชีวิตเพื่อนรักที่มีเพียงคนเดียวของเธอได้ จากนั้นแอนนาจึงอุ้มประคองร่างของลูซี่เธอมาวางไว้ที่โซฟาและตัดสินใจโทรกลับไปหาแม่ของตัวเองในทันทีเพราะแอนนาในตอนนี้อ้างว้างเกินกว่าที่จะแบกรับเรื่องทุกอย่างที่เจอได้แต่แล้วในตอนนั้นมันก็กลับมีเสียงบางอย่างดังออกมาจากตู้เก็บของที่อยู่ไกลๆทำให้แอนนาที่ได้ยินแบบนั้นลองก้มมองสำรวจภายในตู้จนได้พบกับห้องลับที่ถูกแอบซ่อนเอาไว้ในนั้นอย่างไม่ทราบสาเหตุแอนนาจึงไม่รอช้ารีบหยิบกุญแจที่แขวนอยู่มาไขลงไปต่อในทันทีภายในห้องที่แสนมืดมิดประกอบกับเสียงโซ่ที่ดังกระทบพื้นเป็นระยะมันทำให้แอนนาเธอได้พบกับภาพที่ไม่คิดว่าชาตินี้เธอจะได้เห็นมันภาพของหญิงสาวที่ตัวผอมแห้งเนื้อตัวที่มีแต่รอยบาดแผลเต็มไปหมดจนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ว่างและถ้าใครจำได้นี่คือรูปร่างที่ไม่ต่างจากหญิงปริศนาที่ลูซี่เธอเห็นมาตลอดในสิบห้าปีจากนั้นแอนนาเธอจึงช่วยหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าออกมาในทันทีพร้อมกับทำแผลชำระร่างกายให้เธออย่างไม่รังเกียจแม้ว่าแอนนาจะทำให้เธอเจ็บปวดเป็นอย่างมากจากการช่วยเหลือแต่เธอก็ไม่ถือโทษโกรธเลยแถมยังรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งเมื่อได้อยู่ใกล้ๆตัวของแอนนา จนเช้าวันต่อมาหลังจากที่แอนนาปล่อยให้หญิงสาวและตัวของเธอเองได้พักผ่อนเธอก็ต้องตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่ดังขึ้นหญิงสาวพยายามทำร้ายตัวเองจนทำให้แอนนาไม่สามารถห้ามได้แต่ขณะที่แอนนาเธอกำลังพยายามเดินเข้าไปห้ามอีกครั้งหญิงสาวคนนั้นก็กลับถูกใครบางคนปลิดชีพมาจากทางด้านหลังพร้อมกับร่างของคนชุดดำมากมายที่เดินเข้ามาจับตัวของเธอเอาไว้ด้วยอาวุธที่ครบมือ จากนั้นหญิงชุดดำคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาถามกับแอนนาที่กำลังหวาดกลัวว่าผู้หญิงที่นอนอยู่บนโซฟานั้นคือใครใช่ลูซี่หรือไม่พร้อมกับบังคับให้แอนนาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เธอฟังเพราะพวกเขาพยายามติดต่อเจ้าของบ้านหลายครั้งแต่ก็ติดต่อไม่ได้สักทีแอนนาที่เห็นแบบนั้นก็ยังไม่ยอมเล่าอะไรเพิ่มเติมเธอจึงถูกหญิงชุดดำลากตัวเข้าไปขังอยู่ในห้องใต้ดินนั่นอีกครั้งและการปรากฏตัวของหญิงชราชุดดำก็ได้ทำให้แอนนาที่เห็นแบบนั้นรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้นไปอีก หญิงชราที่ดูเหมือนเป็นหัวหน้าได้เข้ามาเล่าย้อนไปถึงเรื่องราวของลูซี่ว่าเธอคือเด็กผู้หญิงที่หนีออกไปได้เมื่อสิบห้าปีก่อนเพราะการทำงานที่หละหลวมในสมัยนั้นขององค์กรจึงทำให้ลูซี่ในตอนนั้นโชคดีที่สามารถหาทางหนีพวกเธอออกไปได้แต่ตอนนี้มันกลับไม่ใช่แล้วพอพวกเขาได้พัฒนาองค์กรให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นและงานของพวกเขาก็คือการจับคนหลายๆกลุ่มมาทดลองเพื่อให้ลองอยู่กับความเย็นและลดอาหารและลองให้ถูกทรมานซ้ำๆทุกวันดูหลายๆรูปแบบเพราะพวกเขาเชื่อว่าคนที่ทนรับความเจ็บปวดต่างๆได้คนคนนั้นจะกลายเป็นผู้เสียสละหรือผู้หลุดพ้นและจะได้พบกับแสงนำทางของพระเจ้าที่ไม่เคยมีใครได้เห็นถึงแม้ลูซี่จะหนีออกมาได้แต่สุดท้ายเธอก็ต้องมีจุดจบที่ไม่ต่างกับคนอื่นภาพปีศาจหรือสิ่งที่ลูซี่เห็นก็เป็นเหมือนกับหญิงสาวคนอื่นๆที่เจอไม่เว้นแม้แต่หญิงสาวที่แอนนาเพิ่งจะช่วยเธอออกมาสุดท้ายก็จะมีจุดจบที่ไม่ต่างจากที่ลูซี่ได้เจอมาตลอดเหมือนกันเพราะหญิงชราเชื่อว่าคนที่ไม่ศรัทธาในพระเจ้ามันจะต้องสิ้นชีพไปอย่างทรมานไม่ต่างกันแทบทุกคน จากนั้นแอนนาเธอจึงถูกจับมาขังอยู่ในห้องใต้ดินอีกที่หนึ่งในทันทีเธอถูกล่ามโซ่และจองจำไว้เฉกเช่นเดียวกับที่ลูซี่เคยโดนเมื่อสิบห้าปีก่อนแม้ว่าเธอจะพยายามกรีดร้องแต่มันก็กลับไร้ประโยชน์และดูเหมือนจะสิ้นหวังไปแล้วหมดทุกทางแอนนาต้องเข้าสู่ขั้นตอนการทดลองของพวกมันไม่ต่างจากคนอื่นๆและอาหารที่พวกมันมอบให้แอนนาก็แทบจะกลืนมันไม่ลงแต่ถ้าไม่กินเธอก็จะถูกพวกมันทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงเพื่อบังคับไม่เพียงเท่านั้นบางวันก็จะมีชายร่างใหญ่ลงมาหาเธอเพื่อทรมานหลายๆรูปแบบทำให้แอนนาที่ถูกทำร้ายต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจนร่างกายแทบจะขยับไม่ได้และนั้นก็ได้ทำให้แอนนาเธอเข้าใจหัวอกของลูซี่ว่าทำไมลูซี่ถึงต้องโกรธแค้นกับคนพวกนี้มากถึงขนาดนั้น จนวันเวลาไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่ที่แอนนาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในห้องใต้ดินแห่งนี้ตอนนี้เธอเหมือนกับคนที่ไม่มีความรู้สึกอะไรอีกแล้วเธอไม่ต่อสู้เธอไม่ดิ้นรนและยอมรับต่อชะตากรรมอันเลวร้ายในทุกๆวันที่เธอต้องเจอมีเพียงน้ำตาและเสียงของลูซี่ที่คอยอยู่เคียงข้างเธอเท่านั้นที่คอยปลอบประโลมให้แอนนาเธอนั้นไม่ต้องกลัว จนตอนนี้ดูเหมือนว่าแอนนาเธอจะไม่มีความรู้สึกกลัวอะไรอีกแล้วเธอสัมผัสมือของหญิงชุดดำที่เข้ามาป้อนข้าวเธออย่างอ่อนโยนจนเธอคนนั้นเอ่ยบอกกับแอนนาว่าทนอีกนิดนะแอนนานี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่เธอจะได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดสุดท้ายร่างกายของเธอก็เหลือเพียงผิวหนังที่ห่อหุ้มบนใบหน้าร่างกายที่เปื้อเปื้อนไปด้วยเลือดไม่ได้ทำให้ผู้คนที่พบเห็นรู้สึกหดหู่ใจเลยแม้แต่น้อยแต่พวกเขากลับรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าที่สุดท้ายความพยายามของพวกเขาก็ได้สำเร็จขึ้นสักทีเพราะตอนนี้แอนนาได้กลายเป็นผู้ที่หลุดพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดวงตาที่เปล่งประกายราวกับว่าเธอได้ข้ามไปอยู่อีกโลกได้ทำให้หญิงชรารีบเข้ามาหาแอนนาพร้อมกับสีหน้าที่ดูยินดีเธอได้ฟังสิ่งที่แอนนาบอกเธออย่างอ่อนแรงเป็นครั้งสุดท้ายแต่เหมือนกับว่าสิ่งที่หญิงชราได้ฟังจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความปรารถนาที่ผ่านมาของเธอและความสำเร็จในครั้งนี้ก็ได้ทำให้ผู้คนที่มีความเชื่อเดียวกันต่างพากันมารอฟังคำตอบจากความสำเร็จนี้กันมากมายไม่มีใครรู้ว่าความจริงคืออะไรเพราะสุดท้ายหญิงชราเธอก็กลับตัดสินใจจบชีวิตของเธอลงและความลับจากแอนนาก็ได้ตายไปพร้อมกับเธอด้วยเหมือนกัน สุดท้ายคำถามที่พวกเขาเฝ้ารอคำตอบมาตลอดมันก็ได้หายไปพร้อมกับชีวิตของผู้คนมากมายที่ต้องเสียสละโดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้เต็มใจเลยแม้แต่น้อย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่าฝังแค้นรออาฆาตจริงๆแอนนาอาจจะไม่ได้บอกอะไรกับหญิงชราเธอก็ได้จนทำให้เธอตัดสินใจทำอะไรแบบนั้นหรือจริงๆแอนนาอาจจะบอกว่ามึงสิ่งที่มึงรอมันไม่มีอยู่จริงจนทำให้หญิงชราเธอไม่กล้าออกไปสู้หน้าใครอีกแล้วก็ได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับและถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องของเราตอนนี้เราได้ทำ LINE Sticker สุดเท่ออกมาให้แล้วเพียงค้นหาคำว่าสปอยแมนก็สามารถกดซื้อมาเป็นเจ้าของกันได้เลย ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ